น้ำตาลทำอะไรคะ น้ำตาลทางนี้ลูก ทำอะไรคะ นอนยัง ทำไมไม่นอน ทำไมไม่นอน นอนยัง หิวไหม หิวไหมล่ะ เหนียวอะไรเราบอกข้าวเหนียว กินไหมข้าวเหนียวกินไหม
กิน
อิ่มยัง อิ่มแล้ว แล้วกินอีกไหม ไหนโทรหาพี่บอกพี่เตยได้เรียกพี่เตยดิ เรียกพี่เตยดิเรียกพี่เตยดิ ไปไหนจะไปไหน จะไปไหนคะ ตาลจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน อ่ะเข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามา เร็วเข้าไปดูดิใครมาเนี่ยไปดูดิ มาสิ ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ โอ้ย จะหนีเที่ยวเหรอคะ หนีเที่ยวไปไหนล่ะ จะไปเที่ยวเหรอ ไปไม่ได้หรอก ไปไม่ได้ มาออกมา ปิดแล้วออกมา มาแล้ว